ไปกันสองคน
แม่ดู แม่ดู
ขามามาได้ครับ ดูขากลับ ก็สวัสดีเช้าๆนะครับ วันนี้บรรยากาศหนาวครับ ดูหน้าดูตาครับ ยังไม่ได้ ทำอะไรเลยครับเนี่ย เดี๋ยวออกมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันตอนเช้าก่อนครับ ก็ รอไม่รอช่างมัน อย่าหนูอย่าไปอยู่งั้น <coughs> ต่อไปกับเจ้าหลานชายเช่นเคยครับ
นี่
เขาอยากจะออกมาถ่ายคลิปกับปู่เขามั่ง ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้คลิปอะไรมั่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เช้าๆอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม
ไม่ได้ไปแล้ว
<coughs> นี่ครับ ไปกันสองคน กะหมาตัว เอาไปสิ ซึ่งเมื่อวานเราก็ได้ตัดหญ้ากันนะครับเนี่ย ส่งคลิปตัดหญ้ากันไป อ้าว นี่เจ้าลูกชายเขามาปลูกไอ้คันเบ็ด ธงปลาชะโดเอาไว้ครับ ไปครับผม เราก็เดินชมบรรยากาศ รอบๆกันไปครับ
จังเลยหนาวจังจ้า
ดีใจเกินเนาะ <laughs> แล้วขากลับอ่ะ ขากลับอ่ะ สวัสดีก่อน ถูกครับก่อน สองมือ
นี่ต้องอยู่
เออ ไปไปไป อนาคตก็ ช่างภาพตัวจิ๋วอะครับ
ไปก่อน
มาสิ ก็พามาชมบรรยากาศเช้าๆนะครับนี่ ตะวันก็ยังไม่ขึ้นครับ
มาแล้ว
หมาก็นำหน้าไปแล้วครับผม อยากจะไปเก็บพุทราฝั่งนู้นนะครับ นู่นครับ อยากจะไปเก็บพุทราฝั่งนู้นครับ แต่มันยังรกอยู่ครับ เดี๋ยวก็จะพาเดินไปดูนกกัน ทางนี้หนู อ้าว ลุงอยู่เหรอ ไป เร็ว มา ไปไหน ช่างภาพช่างภาพนี่เห็นไหมนี่ เขาทำอะไร ทำอะไร ติดท่อ วิ่งข้ามไปนู้นน่ะเหรอ ข้ามบ่อเหรอ ยัง ก็เพื่อนเขามาวิ่งน้ำข้ามไปบ่อเขาครับ วิ่งข้ามอีกบ่อหนึ่งไปบ่อหนึ่งเอามาสิลูก กดได้ยัง ฮะ ไหน เออ ก็กดไปสิ กดไปไหนหันหน้าหาหนูเหรอ หันหน้าหาหนูกดตรงนี้ นี่ นี่อ้าวดูน่ะเห็นไหม เขาก็อยากถ่ายรูปถ่ายอะไรมั่งครับ มาลูกเดินมา มันก็น้ำมันเริ่มซึมเข้าครับ เดี๋ยวก็ต้องมาขอดอีกสักหน่อย นี่ครับ เดี๋ยวจะพากันตัดข้ามคันมาเนี่ยครับ เนี่ย จะตัดหญ้าข้ามมาเนี่ย ที่เมื่อวานที่เห็นตัดอยู่นะครับ เนี่ยรกนะครับ
เนี่ย ยังไม่
ก็
นานเลย
จะพากันทำบ่อนี้ครับเนี่ยนะ ก็เดี๋ยวหาทุนก่อนครับ ปิดหรือยัง ปิดเครื่องยัง คอยนั่นแหละ คอยนั้น
ไม่เอา ตัว
ก็ไปนู่นแหละ ปู่ก็ไป ก็กลัวอะไรล่ะกับปู่ไม่ได้ไปไหน
ไปลงกี่เตียง
เออ ไม่ติดไงปู่ไม่ติดปู่มาดูน้ำมันมา มาทางนี้เดินนำหน้า
ทำไมวะ
ยังเป็นวันนี้ก็ยังเป็นวันอาทิตย์อยู่นะครับ วันอาทิตย์ที่5 มกราครับ ก็ยังไม่มีโปรแกรมที่จะออกไปไหนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูบ่อที่เราล้างไว้ด้วย กินเม็ดกระถินแต่เช้านี่เหม็นปากใช่ไหม เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ
เอาบอกหน่อย
เออ ฮะ
เอาบอกหน่อย
เอาอะไรออก
เอาบอก
กดออกกันเหรอ อ้าว
ไร
ทำแบบไหน
ไร
เอาไปข้างหน้าเหรอ
คอย
อันนี้ไง เขาก็เรียนรู้เยอะแล้วครับ มีแต่เรานี่แหละที่ ประสบการณ์ของเราก็ยังช้าอยู่โดนหลอกมั่งอะไรมั่ง <coughs> ไปไป ไปสิ เวลาไปทางไหน ไปทางบ้าน ไปนู่นเหรอ หรือไปทางไหน ไปบ้านกันไหม ไปดูตรงนู้นกัน นู่น เดินเลาะไปทางนู้นแหละ นู่นไปคันนู้น ไปเลาะไป เอา ก็คนบ้านก็ฮะ เขาจะสอยมะขามเทศ เดี๋ยวปู่ดูน้ำก่อน พูดวันนี้อากาศหนาวเยอะนะครับ น้ำในคลองก็เริ่มแห้งแล้วครับเนี่ย ใจผมไม่อยากไปเก็บนู้นแล้วครับพุทรา แต่ยังไม่มีเวลา ไปเดิน ไปไหน อะไร ไปเดิน นี่จะรอย่า ไงพาหลานเดินออกกำลังกาย มันหนาวครับ วันนี้หนาวมากครับ แต่ผมอะ ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวหรอก
ไปไหม
แต่ ยังพอรับได้แต่เด็กกันดีครับ ก็เลยพาหลานเดินหาตากแดดตากอะไรไป นี่ครับ ก็พากันเดินไปเนี่ยครับสองคน ไปเดิน เห็นป่ะหาเจอยัง
ยัง
ไม่รู้นะครับเนี่ย โพงเบลเลอร์เลยครับเนี่ย
ไหน
นั่นนะข้างหน้านั่นนะไปไป เดิน ก็พาหลานเดินเล่นไปเรื่อยครับ แห้งไปเยอะนะครับ 3-4 วันเนี่ยดูน้ำแห้งไปเยอะมากเลยครับ
บวบ
ครับ
เอาอีกมาอีกก่อน
ฮะ
เอาอีกมาอีก
เหรอ
เอาอีกมาหลงวันมา
เขาก็คุยไปเรื่อยครับ ตามภาษาของเขาน่านปู่เจอแล้
ไหน
วนู่นนู่น
ไหน
เดินตามหาไฟแช็กกันครับนั่นเจอแล้วครับ
เหมือนหมานั่งงาน
เออเดินหาซะตั้งนาน เราก็พากันเดินข้ามสะพานไม้นะครับ อะไร นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำพื้นที่ปลูกผักกันตรงนี้ครับ แล้วก็คันที่เราตัดหญ้าเมื่อวานเนี่ยครับคันนู้น ผมว่าจะลงมะเขือ ตรงนี้ผมว่าจะปลูกพวกถั่วพวกอะไรไว้กินครับ แต่จะต้องเอานั่งร้านแอบก่อนเอาอะไรแอบก่อนครับ เพราะตรงนี้มันไกลไก่หน่อยครับ ห่างไกลหน่อย ไปไหนอ่ะ ก็ที่ผมเอารถจอดฝั่งนี้ไม่อะไรหรอกครับมันใกล้ถนนใกล้ทางดำครับ ก็ออกมาแป๊บเดียวก็เดินออกมามันก็ไม่ไกลครับเนี่ย ถึงทางดำแล้ว
บอก ไป ไปไม่ได้เลย
ไปเดี๋ยวเขาจับเอ้า นู่นหญ้าอยู่นู่น เราก็เดินเลาะจากนู่นมาแล้วก็มาเข้าอีกทางนะครับ เพื่อจะไปหาสอยมะขามเทศกัน เร็วๆสิอย่าช้า
อยากจับละ
ไปแล้วครับผู้นำ
ตัวแม่ครับตัวแม่ครับ ตัวแม่ครับ
อุ้ยอะไรเนี่ยทางนี้ทางนี้ ทางนี้ เร็ว มา โอ้ ไหนย่าบอกมีทางเดินวะ ไป
แม่
ไปเถอะไปได้
เอาบนไหนหรอเพื่อ
ไป
เอ้า
มันรกครับไม่อยากให้มาเขาก็จะมา
ไหน แม่บอกมายัง แม่บอก
อะไร
แม่บอก
น่ะฝักบานเลยฝักอะไร
ไหนวะ โอ้ ลูกขสาร
แม่
ไปไป
อัดเรื่องนะ ไม่ได้
ทางนี้ก็เข้าไม่ได้นะครับจะเข้าไปเก็บไอ้พุทรา นู่นครับมีลูกข้าวสารด้วยบนนู้นครับ
อยากกินจังเลย อยากกิน
นู่นครับ ลูกข้าวสารครับผม
ทำไมอ่ะ
ยืนเตี้ยนๆดิลูก
โอ้แม่
มาตรงเตี้ยนๆ จะไปทำไมล่ะลกๆมา
หนูโยหลานหนู
โอ้หญ้าเขาสอยได้
โยหลาน
มานี่มานี่
ครับ
เดี๋ยวคอยดูขากลับนะจะต้องอุ้มกลับอีกอะ นู่นฝักนึงนู่น แดง ทีแรกต้นมันเล็กนิดเดียว
ไหน
แต่พูดถึงถ้าทางเข้ามาได้ก็มาจอดรถได้
ก็ต้องฝากเอาเครื่องมาตัด
ว่าหลบหลบหญ้าหญ้าสอย
มันเหนื่อย โทรอย่าไม่ไหน ต้องรอหนึ่งที ถอยถอยไป
จะไปไหน
ถอย
ถอยไปไหนล่ะ ดีๆจะทะเลาะกับเขาไปตลอดทางครับไปไหนมาไหนก็ เอาคอย่าอยู่นี้
ไปมา
วันนี้วันอาทิตย์ก็มีตลาดนัดนะครับเขาก็ไปตลาดนัดกันตอนเช้าๆคนไหนมีทุนมีตังค์
รถอยู่
เราไม่มีตังค์
บวบ นี่
เล่นไม่ได้
มันไม่ลอย
คอยนี้คอยเดี๋ยวปู่ไปเก็บ
ไหน
ปู่เก็บขามเทศก่อน มันก็มีหลายต้นนะครับแต่จะเข้าไปยากครับนู่นข้างในนู่นครับ โอ้ยฝาด มันก็เป็นพื้นที่รกนะครับ เมื่อก่อนมันไม่รกนะครับ นอกจากจะมีที่นั่งแอบอยู่ครับ แอบยิงปลายิงอะไรได้ ครับ ไปไหน ปู่จะไปนู่นแหละ
มาดูตรงนี้
ไปกลับบ้าน
ไป
ครับ
เดี๋ยว แม่ตรงนั้นเนี่ย
จะรกครับ หลานมัน อุ้มหลานข้ามไปก่อนเนี่ย มันมีแต่หนาม มาปู่ ขามามาได้ครับ ดูขากลับ โอ้โห ดีดี อุ๊บ
อยากตาม
ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมและกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ไปแล้วครับ พากันกลับบ้านก่อน เพราะว่าผมถ่ายไม่ได้แล้ว เพราะว่าต้องอุ้มเจ้าหลานชายไป ไปแล้วครับ ลืมเลยครับ เอายอลงไว้ตั้งแต่เมื่อคืนครับ เดี๋ยวไปดูก่อนครับ ลงไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเนี่ย ไม่มีอะไรเข้าเลยครับเนี่ย